กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป แม้ว่า Chevrolet จะพยายามสื่อสารมาตลอด ตั้งแต่มีการเผยโฉม All New Chevrolet Captiva โฉมใหม่เมื่อหลายเดือนก่อน ว่า Captiva รุ่นนี้จะเป็นรถที่ถูกวางตำแหน่งทางการตลาด ให้อยู่ระหว่าง บี เอส ยู วี และ ซี เอส ยู วี แต่ด้วยขนาดที่ไม่เล็ก จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะถูกนำมาเปรียบเทียบกับ MG เอช เอส รถ เอส ยู วี น้องใหม่ที่จ่อเปิดตัวตามกันมาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ และมันก็คือโจทย์ใหม่ของ Chevrolet ที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทตัดสินใจจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันแรกของการเปิดตัว ด้วยการลดถึง สี่หมื่น บาทในรุ่น เอส แอล สำหรับลูกค้า สามร้อย คนแรก และโปรแกรมเช็คระยะใน สอง รุ่นบน และแม้ว่าตลาด เอส ยู วี จะมีการแข่งขันที่ดุเดือด แต่ด้วยการที่เป็นตลาดรถยนต์ที่มีการเติบโตมากที่สุด ดูเหมือนว่า Chevrolet ประเทศไทยยังมีความมั่นใจว่า Captiva โฉมใหม่จะเป็นก้าวแรกที่ไปได้ไกลสำหรับบริษัท ส่วนก้าวต่อไปเราต้องมาลุ้นกันว่า ในปีหน้า Chevrolet จะส่งรถรุ่นใหม่รุ่นใดเข้ามาเพิ่มใน line-up ที่จะทำตลาด เพื่อสร้างการเติบโตให้ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน และในงานนี้ผู้บริหารของ Chevrolet ได้ถือโอกาสสร้างความมั่นใจว่า บริษัทจะยังยืนหยัดในเมืองไทยอย่างมั่นคงต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นการส่งสัญญาณ เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเชื่อมั่นว่า Chevrolet ยังจะให้การบริการและดูแลรักษารถยนต์ของคุณเหมือนในอดีตที่ผ่านมา หลังจากที่ General Motors ประเทศไทย ได้ทำการปรับองค์กร ด้วยการปลดพนักงานกว่า สามร้อย ชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งถ้ามองในอีกแง่หนึ่ง บริษัทได้จัดการปัญหาที่สะสมมานาน และพร้อมที่จะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ ในคลิปนี้เรามาชมกันว่าอะไรที่ทำให้ Chevrolet มั่นใจว่า Captiva ใหม่จะเป็นก้าวแรกที่เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้บริษัทประสบความสำเร็จเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกัน Chevrolet Captiva โฉมใหม่จะมีจุดขายสำคัญที่บริษัทเน้นย้ำได้แก่ ราคาเริ่มต้นต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท แต่จะมาพร้อมกับพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างขวาง สไตล์โฉบเฉี่ยว และเทคโนโลยีอัจฉริยะ เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์เจอร์ที่ทันสมัย ระบบ Infotainment หน้าจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว และมีเบาะนั่งที่สุขสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง มีพื้นที่ช่วงขาที่กว้าง และพื้นที่เหนือศีรษะที่โปร่งสูงกว่าเดิม เป็นคุณสมบัติมาตรฐานในรถ Captiva ใหม่ทุกรุ่น ช่องชาร์จ ยู เอส บี ในทุกแถวที่นั่ง และฟีเจอร์ระดับพรีเมียมมากมาย อาทิ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเครื่องเสียง Infinity by Harman กุญแจอัจฉริยะ พร้อมระบบ Keyless Entry และหลังคา Panoramic Sunroof รูปลักษณ์และอุปกรณ์มาตรฐานภายนอก ดีไซน์ภายนอกใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ดีไซน์ใหม่ พร้อม แอล อี ดี Daytime Running Light พร้อมไฟเลี้ยวในชุดโคมเดียวกัน เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier โคมไฟหน้า แอล อี ดี ที่ส่องสว่างได้ไกลขึ้น สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทันสมัย ระบายความร้อนได้ดี พร้อมตราสัญลักษณ์ Chevrolet เสาอากาศครีบฉลามช่วยในการรับสัญญาณดีขึ้น สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี หลังคาพาโนรามิกกว้างขวางถึง ศูนย์จุดแปดสอง ตารางเมตร มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ One Touch สำหรับรุ่นพรีเมียร์เท่านั้น กันชนหน้าหลังพร้อมแผงกันกระแทกรอบคัน กระจกมองข้างปรับระดับไฟฟ้า พร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างพับระบบไฟฟ้าสำหรับรุ่น แอล ที และ Premier ล้อลอย สิบเจ็ด นิ้วสำหรับรุ่น แอล เอส และ แอล ที และล้อลอยดีไซน์สปอร์ตแบบ ทูโทน และยางขนาด สิบเจ็ด นิ้วสำหรับรุ่น Premier ตัวถังสีมาตรฐาน ห้า สีได้แก่ สีเงิน Aurora Silver สีเงิน Dazzling Silver สีดำ Starry Black สีขาว Candy White และสีแดง Carnelian Red การออกแบบและอุปกรณ์มาตรฐานภายใน พวงมาลัยหุ้มหนัง เฉพาะรุ่นพรีเมียร์ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control สั่งการทำงานได้จากสวิตช์บนพวงมาลัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier หน้าจอคอนโซลสีแบบดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว เฉพาะรุ่น Premier ออกแบบให้มองเห็นง่าย และอ่านข้อมูลได้อย่างชัดเจน กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติสำหรับรุ่นพรีเมียร์เท่านั้น ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนที่สองสำหรับทุกรุ่น และระบบปรับอากาศแบบแยกส่วนสำหรับผู้โดยสารตอนที่สาม เย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสารสำหรับรุ่น แอล ที และ Premier การออกแบบและจัดวางห้องโดยสารที่กว้างขวางและสุขสบายยิ่งขึ้น เบาะที่นั่งคนขับปรับไฟฟ้าแบบ หก ทิศทาง สุขสบายยิ่งขึ้น เฉพาะรุ่น Premier และรองรับผู้โดยสารสูงสุดได้ถึง เจ็ด ที่นั่งสำหรับรุ่น แอล ที และ Premier พื้นที่นั่งแถวที่ สอง เพิ่มพื้นที่ช่วงขาให้กว้างขึ้น และพื้นที่นั่งแถวที่ สาม พัฒนาให้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้อย่างอเนกประสงค์ สามารถพับเบาะได้อย่างหลากหลายในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ เบาะแถวที่ สาม พับได้ในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier วัสดุหุ้มเบาะนั่งด้วยหนังสังเคราะห์สีชาโคให้ความรู้สึกหรูหราสำหรับรุ่น แอล ที และ Premier และผ้ายีนขอบดำให้ความรู้สึกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสำหรับรุ่น แอล เอส มีที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของทุกแถว สามารถจัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ได้สูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร ระบบเครื่องเสียงและความสุขสบาย หน้าจอ Infotainment แสดงผลบริเวณคอนโซลกลางแบบระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ สิบจุดสี่ นิ้ว Chevrolet Link ระบบเชื่อมต่อการสื่อสารและความบันเทิง แสดงหน้าจอมือถือบนจอ Infotainment รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารด้วยสัญญาณบลูทูธ ระบบเครื่องเสียง Infinity by Harman คุณภาพเยี่ยมแบบพรีเมียม รอบทิศทาง พร้อมลำโพง เก้า ตัว รวมซับวูฟเฟอร์ เฉพาะรุ่นพรีเมียร์ กุญแจอัจฉริยะ พี อี พี เอส ระบบ Keyless Entry พร้อมระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่ง สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier ช่องจ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์ บริเวณคอนโซลกลาง ระบบไฟนำทางเข้าบ้าน Walk Me Home ช่วยส่องไฟนำทางหลังดับเครื่องยนต์ ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยในการขับขี่ โครงสร้างตัวถังนิรภัยและคานเหล็กนิรภัยกันแรงกระแทกจากด้านข้าง ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส สำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า และถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าถึง สี่ จุด สำหรับรุ่น แอล ที และ Premier เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด สำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย ฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า ตำแหน่งยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กได้มาตรฐานสากล ไอโซฟิกซ์ สำหรับผู้โดยสารตอนที่สอง กล้องมองภาพหลังพร้อมเส้นกะระยะ ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในการขับขี่ในที่แคบ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา สี่ตำแหน่งรอบคัน เฉพาะรุ่นพรีเมียร์เท่านั้น เซ็นเซอร์หน้าเฉพาะรุ่นพรีเมียร์และเซ็นเซอร์หลังช่วยในการนำรถเข้าจอด ระบบตรวจวัดและแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบป้องกันการลื่นไถลและล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบช่วยการออกตัวขณะรถอยู่บนทางลาดชัน ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ Auto Vehicle Hold ระบบไล่ฝ้าที่กระจกหลัง แชสซี การควบคุมเบรก และระบบกันสะเทือน ด้านหน้าอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังอิสระ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหน้าดิสเบรก ด้านหลังดิสเบรก ขนาดยางหน้าและหลัง สองร้อยสิบห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ยางไหล่ สองร้อยสิบห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด เครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft ความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่ ดี วี วี ที และระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ผ่านมาตรฐานมลพิษไอเสียยูโรโฟร์ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแปรผันแบบต่อเนื่อง ซี วี ที พร้อมโหมด Shift Control แปด สปีด สุขสบายในการขับขี่ เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสองล้อหน้า ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า ช่วยอำนวยความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองและขณะจอดรถ เบรกมือไฟฟ้า ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบสอง ลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี สิบ มิติตัวถังภายนอก ความยาว สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมกันชนหน้า ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร พร้อมกระจกมองข้างที่ขยายจนสุด ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถเปล่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ในรุ่น แอล เอส หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ในรุ่น แอล ที และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กิโลกรัม ในรุ่นพรีเมียร์ ราคาจำหน่ายรถอเนกประสงค์ Chevrolet Captiva ใหม่มีดังต่อไปนี้ รุ่น แอล เอส มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่ม สามหมื่น บาท สำหรับรุ่น เจ็ด ที่นั่ง รุ่น แอล ที ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสูงสุด Premier ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Chevrolet มอบข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าที่จอง Chevrolet Captiva ใหม่ มอบส่วนลด สี่หมื่น บาทสำหรับลูกค้า สามร้อย ท่านแรกที่จองรุ่น แอล เอส และลงทะเบียนรับส่วนลดที่โชว์รูม Chevrolet โปรแกรมเช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลเมตร หรือ สามสิบ เดือน แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนสำหรับรุ่น แอล ที และ Premier นอกจากนี้ Chevrolet ยังมอบอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปีสำหรับลูกค้า Captiva ใหม่ทุกรุ่น ข้อเสนอพิเศษนี้สำหรับลูกค้าที่จอง Chevrolet Captiva ใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ